สุดยอดแม่เพลงลำตัด Kwanjit Sriprajan ถ่ายทอดวิชาแบบตัวต่อตัวให้กับเหล่านักแสดง พร้อมร่วมโชว์ฝีมือในละครเพลงรักเพลงลำ เรียกว่าสนุกตั้งแต่เจอกันวันแรกเลยล่ะค่ะ
พูดถึงเพลงลำตัดจะไม่มีสุดยอดแม่เพลงลำตัดได้ยังไง แม่ Kwanjit Sriprajan ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงให้เกียรติมาร่วมแสดงในบทคุณยายของนางเอก ผู้ถ่ายทอดวิชาร้องเพลงลำตัดให้ชาวคณะ ทั้งคุณแม่สรินทานิยากร ไม้นนทพันธ์และสมจิตจงจอหอ รวมกลุ่มร้องเพลงลำตัดให้ชาวเส้นทางบันเทิงได้ฟังก่อนเลยค่ะ
เพลงรักเพลงลำฝากไว้ให้จำร้องรำของไทย ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณส่งเสริมเพิ่มพูนไม่ให้สูญหายไป เพลงรักเพลงลำฝากไว้ให้จำร้องรำของไทย เพลงรักเพลงลำฝากไว้ให้จำร้องรำของไทยช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณส่งเสริมเพิ่มพูนไม่สูญหายไป โอ้ตื่นเต้นดีใจมากๆแล้วนักมวยเป็นอะไรนักมวย
นักมวย
อ๋อนี่ลูกแม่อะไรแม่
นี่ลูกกัน
อะไรแม่จำลูกไม่ได้
แม่ จำไม่ได้นี่พ่อมันคนไหนวะ
ผมเป็นลูกแม่
เหรอ
เป็นน้องชายของพี่
โอ
อ่า
เขา
้
เออแม่
แล้วทำไมเหมือนกันอย่างกับแพะเชียว
ครับแกะครับแม่
แกะออกแกะ
แกะจะโอ้แต่